เอาละครับท่านข้าวเช้านี้เรามาเลกันก้นนะครับนี่ทางด้านข้องคอปอพอฝากกันมาโบมาตรฐานไม่ประกันสุขภาพปรับปรุงความคุ้มครองให้ชัดเจนทั่วถึงนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภนะครับน่ารวมกับภาคธุรกิจประกันภัยกำหนดมาตรฐานไม่นะครับข้อประกันภัยสุขภาพให้เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงง่ายขึ้นและก็ได้รับความคุ้มครองที่ครอบคลุมโดยมาตรฐานไม่ดังกล่าวเนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะสำหรับ New Health Standard หรือว่าการปรับปรุงประกันสุขภาพแบบใหม่นี้ค่ะก็มีข้อกำหนดที่ชัดเจนและก็สอดคล้องกับกฎหมายมากขึ้นรวมถึงมีการเพิ่มนิยามใหม่อย่างเช่นเรื่องของการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วค่ะนอกจากนี้ก็ยังแบ่งประเภทความคุ้มครองออกเป็น13หมวดด้วยกันค่ะคุ้มครองทั้งผู้ป่วยในและก็ผู้ป่วยนอกเพื่อลดปัญหาการเบิกจ่ายซ้ำซ้อนอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลเอ่ยค่าห้องค่าอาหารค่าธรรมเนียมแพทย์หรือว่าค่าบริการทางการแพทย์ต่างๆเลยค่ะรวมไปถึงค่ารักษาโรคมะเร็งโดยการใช้รังสีและเคมีบำบัดค่ะ
ครับนอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดเงื่อนไขนะครับเกี่ยวกับโรคที่เป็นมาก่อนให้ชัดเจนหากไม่มีอาการป่วยก่อนทำประกันภัยเป็นเวลาที่5 ปีนะครับหรือว่าไม่มีอาการป่วยภายใน3
อืม
ปีหลังจากทำประกันบริษัทประกันจะให้การคุ้มครองขณะเดียวกันนะครับยังคงหลักการให้สามารถต่ออายุกรมธรรม์ได้ทุกกรณีเลย ยกเว้นนะครับ ยกเว้นกรณีไม่แถลงความจริงหรือว่าเรียกร้องผลประโยชน์เกินจริง
อืม ค่ะ
การปรับเบี้ยประกันภัยนะครับพิจารณาจากปัจจัยเช่นว่าอายุ
อืม
อาชีพนะและค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ที่สูงขึ้นโดยบริษัทจะต้องแจ้งให้ผู้เอากับประกันเนี่ยรับทราบไม่ล่วงหน้าเนี่ยไม่น้อยกว่า30 วันและต้องได้รับการเห็นชอบจากนายทะเบียนครับ
ค่ะสำหรับคปภก็ยังคงเน้นย้ำถึงบทบาทของการคุ้มครองสิทธิ์ของคนที่เอาประกันภัยนี่แหละนะใครที่สนใจก็ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภหรือว่า
ครับ
add ไลน์ก็ได้ add ไลน์ @OIC Connect นะคะหรือว่าสายด่วน1186คปภนั่นเองค่ะ